พวกเราเด็กๆนะเดี๋ยวจะมีเสื้อมีรูปณเดชน์ด้วยเสื้อยืดอดใจรออดใจรอนะคะไปเตรียมหามาแล้ว นี่เป็นการมาครั้งแรกของน้องญาญ่านะคะก็ตื่นเต้นนะคะสมาชิกเยอะใช่ค่ะสมาชิกเยอะเหมือนแวงใหญ่ไหมคะ
เชิญตรงกลาง ใจบุญของเรา
ไปทอดกฐินที่แวงใหญ่นะคะได้4 ล้านกว่าบาทนะคะบุญกุศลที่ทำไว้น้องญาญ่าจำได้เนาะ
ครับเชิญที่ทั้งสองเลยครับ
อำเภอแวงใหญ่ขอนแก่นนะคะ หวังว่าคราวหน้าคงจะได้มาพบปะพี่น้องชาวขอนแก่นอีกนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับผู้ใจบุญทั้งสองท่านด้วยครับพวกเราครับ
มาแล้ ว
ที่ร่วมทำบุญให้กับวัดป่ากิติยานุสรณ์ในวันนี้นะครับด้วยการประมูลภาพของณเดชน์ คูกิมิยะรูปแรกไปใน
เดี๋ยวยืนถ่ายรูปกันเลย
มูลค่า 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทนี่ณเดชน์ซื้อให้และน้องญาญ่าด้วย
มีลายเซ็นของณเดชน์แล้วแถมลายเซ็นของน้องญาญ่าด้วยโอ้คุ้มจริงๆ 20,000 บาทนะคะเดี๋ยวเตรียมล้วงกระเป๋าเลยรูปต่อไปใหญ่กว่านี้อีกนะคะ คนที่พลาดครั้งนี้ไม่ต้องเสียดายยังมีอีกนะคะ
ต้องถ่ายรูปกันครับรบกวนพี่ยืนตรงกลางเลยครับพี่ตรงกลางณเดชน์
โอ้โห
ผู้ใจบุญของเรานะครับ นะฮะเป็นภาพเป็นกลุ่มที่สองยังมีนะครับยังมีแค่ของประมูลจะเหลืออีกแค่สองภาพนะครับ ยัง จะไม่อยากอนุญาตให้ขึ้นมาเยอะนะครับพี่เซ้งกลัวเวทีนะครับเพราะว่ามัน รู้สึกมันจะโอเคนะครับ เพราะว่าเวทีมันดูคะแนนสั่นนะ
ภาพนี้ต้องขยายติดบ้านเลยนะคะโอ้ สุดยอด
พอแล้ว